เอ้าโอ้มาจากไหนเนี่ย
เนี่ยไปซื้อยำร้านเจบีมาเนี่ย
อ๋อเดิมเหมือนกันใช่ไหม10 บาทอะ10 บาทอะ
เออโดนเหมือนกันเลยเนี่ยเพิ่งโดนมาสดๆร้อนๆเลยเนี่ย
เอางี้ไหมเราไปแก้เผ็ดเจกันเอาเปล่า
ร้านยำของเราอ่ะก็เข้าร่วมโครงการรัฐคนละครึ่ง ลูกค้าก็เยอะขึ้นอยู่หรอกแต่เนี่ย ทำไงดีอ่ะตั้งแต่เข้าร่วมโครงการนี้ เราก็ต้องไปติดเน็ตบ้าน Wi-Fi อะไรก็เยอะขึ้นอีก หรือเราจะผลักภาระให้ลูกค้าดี เดี๋ยวลองลูกค้าคนแรกเลยละกัน
โอ้ย อากาศฝนจะตกอีกแล้วแต่กินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆอ่ะ เอ้าร้านเจบีเปิดนี่เฮ้ยมีคนละครึ่งด้วย กินยำร้านเจบีก็ได้เหรอ เจ๊เอาไปไหนอ่ะ
อยู่นี่
เอาเจ๊ เอายำแยกน้ำถุงหนึ่ง
จะเอายำอะไรอ่ะ
เอายำซีฟู้ดเจ๊เอาแซ่บๆนะแซ่บๆอ่ะเข้าใจปะเน้นคำว่าแซ่บ
โอเคโอเคมานั่งรอก่อนสิ
เจ๊ ให้ผมนั่งรอเก็บเก้าอี้ทำไมอ่ะ
ก็ไปดึงเอาออกสิ
เจ๊ทำไมมีรูปกะเพราด้วยขายกะเพราด้วยเหรอ
มีหมดแหละจะกินอะไรอ่ะจะเอาเพิ่มไหมเนี่ย
ไม่เอาอะอยากกินยำไม่ได้อยากกินกะเพราซะหน่อย บังคับจังเลยเนี่ย
ถามทำไม
เจ๊คนละครึ่งอ่ะได้ของครึ่งหนึ่งหรือจ่ายคนละครึ่ง
ก็จ่ายคนละครึ่งดิเนี่ย เดี๋ยวพอสั่งของเลยเสร็จปุ๊บเจ๊ก็เปิดแอปสแกนจ่ายให้เราเราก็จ่ายสแกนแค่เนี้ย อะไรถามเยอะแยะ
เอาก็ถามไงเจ๊ผมเห็นในข่าวอ่ะคนละครึ่งอ่ะได้ของไงครึ่งเดียวเองถามว่าความชัวร์ไม่ได้ไง หูแล้วเนี่ยเท่าไหร่เจ๊เนี่ยถุงนึงเนี่ย
อ่ะเสร็จแล้วนี่100
อ๋อโอเคเจ๊มา100ใช่ไหมใช้สิทธิ์ เร็วๆเจ๊สักเช้าคนหิวข้าวเนี่ย
อ่ะสแกนเลย
เอ้าเจ๊ทำไมมัน110 บาทเนี่ยเท่ากับผมต้องจ่าย55เลยนะ
อ่ะก็110 บาทก็ถูกแล้วไงค่ายำอ่ะ100แล้วเนี่ย ค่า Wi-Fi เจ๊อ่ะเราก็ต้องช่วยจ่าย ก็10 บาทไงถูกแล้วนะเนี่ยเจ๊คิดถูกๆให้เลย110ถูกแล้วโอเคไปเรียบร้อย
โอ้เจ๊นี่10 คนเจ๊ก็ได้100เดือนหนึ่งเจ๊ขายได้เป็นร้อยเนี่ยกำไรเน้นๆเลยนะเนี่ย ขี้เกียจเถียงด้วยหิวข้าวไปด้วย
คนแรกก็ผ่านไปได้แล้วโอ้ยรอลูกค้าคนต่อไปเราก็ทำแบบเดิมอีก วันนี้ก็คงจะหลุดแหละนะค่า Wi-Fi ของเราอะ
เจ๊ เอายำวุ้นเส้นใส่ถุงกลับบ้านถุงหนึ่ง
โอเคนั่งรอเลยเต้า
ครับผม เจ๊ตั้งแต่มีโครงการคนละครึ่งเนี่ยเป็นไงขายดีเปล่า
ขายดีมากเลยอะโต้งเนี่ยลูกค้าเขาอะก็เข้าร่วมโครงการเยอะนะเนี่ยมาร้านเจ๊โอ้ยสแกนกันเยอะเลยเนี่ย ว่าจะรับพนักงานเพิ่มสักคนเนี่ยมาแบบรอสแกนลูกค้าอย่างเดียวเลย
โอ้รวยจัดนะเจ๊ถึงกับต้องจ้างคนเลยเหรอ
ใช่ใช่โต้งเนี่ยว่าแต่สนใจอะมาเป็นพนักงานสแกน QR code ให้ร้านเจ๊ไหมล่ะเดี๋ยวเจ๊ให้เลยวันละ200
ว้าว โอ้เกรงใจอ่ะเจ๊ผมมีงานประจำแล้วผมเป็นตากล้องช่องหอยใหญ่ฟิล์มอ่ะเจ๊ดังมากเลยนะช่องเนี้ยไปกด subscribe ได้นะ
โอ้ยเสียดายอะโต้งอ๋อแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊ค่อยไปกด sub ให้ละกันนี่ได้แล้วได้แล้ว
ครับเจ๊50 บาทใช่ไหมเนี่ย
100ไงโต้ง
อ๋อ100
ใช่ใช่ อ่ะ
ทำไม110 บาทอ่ะเจ๊
อุ้ยคำถามเดิมๆอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจ๊จะอธิบายให้ฟังรอบเดียวแล้วรอบหลังมาซื้อไม่ต้องถามเจ๊แล้วนะนี่เลยโต้งก็คือค่ายำมาถุงละ100ถูกไหมแล้วก็อีก10 บาทอ่ะเป็นค่าอินเทอร์เน็ตให้บ้านเจ๊ไงเนี่ยเราอ่ะก็ต้องช่วยกันจ่ายจะให้เจ๊จ่ายคนเดียวเจ๊จ่ายไม่ไหวหรอกโต้ง
อะไรอ่ะเจ๊เน็ตบ้านเจ๊เจ๊ก็จ่ายเองสิเกี่ยวอะไรกับผมงั้นผมจ่ายเงินสดแล้วกัน
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้โต้งจ่ายเนี่ยสแกนเรียบร้อยแล้ว
โอ้เจ๊แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ได้ดิโต้งไปไปไปกลับบ้านไปกินยำให้อร่อยนะไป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 
อะไรเนี่ย
เอ้าโอ้มาจากไหนเนี่ย
เนี่ยไปซื้อยำร้านเจบีมาเนี่ย
อ๋อเดิมเหมือนกันใช่ไหม10 บาทอะ10 บาทอะ
เออโดนเหมือนกันเลยเนี่ยเพิ่งโดนมาสดๆร้อนๆเลย
เอางี้ไหมเรามาแก้เผ็ดเจกันเอาเปล่า
อะไรอ่ะมีแผนอะไรอ่ะ
ตอนนี้ไงเราก็ไปสั่งเยอะๆเลยเหมือนโต้งสั่งห้าเราสั่งห้าใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็ชิ่งก่อนเราก็โต้งไม่ตามมาแล้วเราก็ไม่ต้องไปเอา
อ๋อ มีเหตุผลมีเหตุผล
เออเอาเปล่า
เฮ้ย
เอาเลยไหม
น่าโดนนะแค้นมากเลยนะ10 บาทเนี่ยอะไรเนี่ยเออจ่ายค่าเน็ต
เออเอาเลยไหมเอาเลยไหม
จ่าย
เจ๊เจ๊ เจ๊
เจ๊
อยู่ไหนวะเจ๊
โอ้ยนู่น
อ๋ออยู่โน่นเอง
เอาอะไรเอาอะไรกันอ่ะ เอาอะไรดี
เจ๊ผมเอายำอะไรก็ได้5 ถุง
ของผมเหมือนกันเจ๊ยำอะไรก็ได้5 ถุงเหมือนกันกลับบ้าน
ใช่
โอ้ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเจ๊รีบทำให้เลย
โอเคเจ๊ตามนี้นะเดี๋ยวผมไปนั่งรอ ไปไป
โหสั่งคนละตั้ง5 ถุง เนี่ย2 คนก็ได้แล้ว10 ถุง ไหนยังค่าสแกนอีกคนละ10 บาทอีก กำไรกำไร
เฮ้ยต้องตามแผนว่าเจ๊ทำด้วย เดี๋ยวเราไปก่อนเราต้องค่อยตามไปนะ
โอเคโอเค
เจ๊เดี๋ยวผมมานะผมไปธุระแป๊บนึงเดี๋ยวผมกลับมาเอา
โอเคโอเคได้ได้ได้
เจ๊เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำนะเดี๋ยวมาไอเกมมันไลน์มาบอกผมแล้วเดี๋ยวมันมาเนี่ยกำลังมาเลยแป๊บนึง
อ๋อ โต้งก็ไปอีกคนนึงแล้วเหรอ เออแต่ไม่เป็นไร เห็นบอกว่าเกมกำลังจะมาแล้วนี่
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะ
เฮ้ยตามแผนเลยเจ๊เชื่อสนิทเลยเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
ไปเรากลับบ้านดีกว่ากลับไปกินข้าว
เออไป สะใจแล้ว
นะ
นี่ก็เย็นแล้ว สองคนนั้นหายไปเลยอะ หรือว่าเราจะโดนหลอกอะเนี่ย โอ๊ยอะไรอะแค่คิดค่าอินเทอร์เน็ตเพิ่มนิดๆหน่อยๆ ก็ต้องมาหลอกซื้อยำเราต้อง10 ถุง โอ้ เล่นแรงไปนะเนี่ยสองคนเนี่ย โอ้ย สำหรับน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็คลิปนี้เป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้น ไม่สมควรเอาไปทำตาม แล้วก็ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ
ใช่นะครับน้องๆ ตอนนี้หอยใหญ่ของเรามีเพจ ชื่อว่าหอยใหญ่ฟิล์ม ไปกดติดตามไปกดถูกใจได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกพี่ด้วย วันนี้ บ๊ายบาย
อ๋อ3 2 1 action
ยำซีฟู้ดเจ๊ แบบแซ่บ
เอาใหม่เอาใหม่ถ้างั้นไม่รู้ว่าจะหยุดไหมครับแค่นั้น3 2 1 action
โอเคเจ๊กดเข้าแล้ว
<laughs> อะไร
แก่แล้วอ่ะ ใช่ใช่โต้งเนี่ย สนใจมาสแกน QR code ละให้ร้านเจ๊ไหมล่ะ
ขำทำไมวะ
นิดเดียวเอง
ไม่คือรถมันมาพอดีอ่ะเอาใหม่อ่ะ